โจ้เป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับอาการตาบอดเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเหมือนคนอื่นๆแต่โจ้ก็ยังเป็นเด็กที่ร่าเริงและมองโลกในแง่ดีเขามีพ่อแม่ที่รัก และดูแลเขาอย่างดีเสมอครอบครัวของโจ้เต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่นพ่อแม่ของโจ้จะทำทุกอย่างเพื่อให้โจ้ได้มีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกวันแม่จะพาโจ้เดินเล่นในสวนหลังบ้านพ่อจะอ่านหนังสือให้โจ้ฟังเสียงจากต้นไม้ และนกที่ร้องเพลงในสวนในขณะที่คนอื่นๆมักจะใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆแม่กับพ่อจะคอยสอนโจ้ให้ใช้หู และมือแทนการมองเห็น วันหนึ่งโจ้ถามแม่ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย แม่ครับทำไมผมถึงมองไม่เห็นเหมือนคนอื่น แม่ยิ้มและนั่งลงข้างๆโจ้แล้วลูบหัวเขาเบาๆลูกอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาแต่ลูกมีหัวใจที่มองเห็นสิ่งต่างได้มากมายลูกสามารถฟังเสียงนก และฟังเสียงธรรมชาติได้ดีกว่าคนอื่นเรามองไม่เห็นโลกใบนี้ด้วยตาเสมอไปแต่เราสามารถสัมผัส และเข้าใจได้ด้วยหัวใจ โจ้ฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นแม้ว่าจะไม่สามารถมองเห็นเหมือนเพื่อนๆเขาก็ยังสามารถรู้สึกถึงความรักจากครอบครัวได้เสมอ ทุกๆวันโจจะฝึกฝนการใช้สัมผัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟังเสียงน้ำไหลเสียงลมหรือสัมผัสใบไม้ที่ลูบไล้มือโจค่อยๆเรียนรู้วิธีใช้หู และมือในการสำรวจโลกรอบตัว จึงทำให้โจรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเลย แม้โจจะไม่สามารถเห็นใบหน้าของพ่อแม่ได้แต่เขารู้สึกได้ถึงความรัก และความอบอุ่นที่พ่อแม่มอบให้ทุกวันความรักที่ไม่จำเป็นต้องมองเห็นแต่สามารถรู้สึกได้จากการกระทำและความใส่ใจ ในทุกๆวันแม่จะสอนโจให้รู้จักโลกใหม่ๆผ่านการฟังและสัมผัสเช่นเสียงของฝนตกที่ทำให้ต้นไม้เติบโตเสียงของสัตว์ในป่าและเสียงของเพลงจากนกที่บินผ่านไปแต่ละวันก็เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่โจ้สามารถสัมผัสได้ในแบบที่เขาเข้าใจ แม้ว่าชีวิตของโจจะไม่เหมือนกับเด็กๆที่มองเห็นโลกได้อย่างชัดเจนแต่ครอบครัวของโจได้แสดงให้เขาเห็นว่าการมองโลกด้วยหัวใจนั้นมีความหมายมากมายและสวยงามไม่แพ้กัน และทุกครั้งที่โจ้มีคำถามเกี่ยวกับโลกที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้พ่อแม่ก็จะตอบคำถามของเขาด้วยความรัก และความอดทนทำให้โจ้รู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากพอแม้จะไม่ได้เห็นเหมือนคนอื่นๆ ความรักของครอบครัวทำให้โจ้มั่นใจ และเต็มไปด้วยความหวังเขารู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรเขาจะไม่ต้องเผชิญกับมันคนเดียวเพราะเขามีครอบครัวที่รัก และสนับสนุนเขาเสมอ วันหนึ่งดาวพี่สาวของโจ้พาเขาไปที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน หลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้วเด็กๆหลายคนกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานบางคนวิ่งไล่จับบอลกันไปมาบนสนามหญ้าบางคนก็เล่นกระดานหกส่วนบางคนก็เล่นซ่อนหากันอย่างสนุกสนานแต่โจ้รู้สึกเศร้าเล็กน้อย เพราะเขาไม่สามารถมองเห็นเหมือนเพื่อนๆเขาไม่ได้มีตาในการมองเห็นสิ่งรอบตัว จึงทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พี่ดาวครับผมอยากเล่นกับเพื่อนๆเหมือนพวกเขาบ้าง โจพูดด้วยน้ำเสียงที่เบา และเศร้าดาวมองไปที่โจแล้วรู้สึกเห็นใจพี่ชายของตัวเองเธอจึงจับมือโจและพูดว่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะโจพี่มีวิธีทำให้เราสนุกไปด้วยกันได้ พี่สาวพาโจไปนั่งใต้ต้นไม้ที่เย็นสบาย และทั้งสองนั่งฟังเสียงของเพื่อนๆที่กำลังเล่นกันอยู่บางคนหัวเราะบางคนก็พูดเสียงดังบางคนก็ส่งเสียงเรียกให้เพื่อนมาร่วมเล่นแต่โจรู้สึกเหมือนโลกนี้เป็นเพียงเสียงที่เข้ามากระทบหูเขา ขณะที่พี่สาวของโจ้กำลังอธิบายให้เขาฟังว่าเด็กๆกำลังเล่นอะไรกันอยู่เสียงของเด็กชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นสวัสดีครับ โจ้หันไปมองเสียง และได้ยินเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาเด็กชายคนนั้นยิ้มและพูดว่าผมชื่อพีทครับชื่ออะไรครับ โจ้ยิ้มตอบผมชื่อโจ้ครับ พีทยิ้มกว้างโจ้รู้ไหมผมคิดว่า เราน่าจะเล่นด้วยกันได้ผมจะบอกโจ้ว่าเขาจะเล่นอะไรบ้างนะ โจ้รู้สึกแปลกใจและสงสัยเราจะเล่นกันได้ยังไงล่ะ พีทพูดเสียงสดใส ก็เล่นซ่อนหากันสิครับ ผมจะบอกโจว่าให้หาทางไปที่ไหนแล้วโจก็หาทางเดินไปหาผม โจยังรู้สึกสงสัยแต่ก็สนใจงั้นก็ลองดูครับ พีทเริ่มเกมซ่อนหา และคอยบอกโจด้วยเสียงว่า ให้ไปทางไหนโจครับตอนนี้เลี้ยวซ้าย ไปข้างหน้าหน่อยนะ โจค่อยๆก้าวเท้าไปตามเสียงที่พีทบอกเสียงของพีทคอยบอกเส้นทางจนโจเริ่มเข้าใจว่าแม้เขาจะไม่สามารถมองเห็นอะไรแต่เสียงของพีทสามารถช่วยให้เขาทำตามทิศทางได้ เมื่อโจไปถึงที่ซ่อนของพีทแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะของพีทเยี่ยมเลยครับ คุณโจเก่งมาก โจรู้สึกดีใจมากที่สามารถทำตามเสียงได้ และหาพีทเจอเขาหัวเราะพร้อมกับพีทที่รู้สึกยินดีที่ได้เล่นด้วยกันพีทบอกว่าคราวนี้เป็นตาผมแล้วนะครับ ให้โจช่วยบอกเสียงทางให้ผมเดินตามไป โจก็เริ่มบอกทิศทางให้พีทฟังเหมือนที่พีทช่วยเขาพีทเดินตามเสียงของโจไป และสุดท้ายก็หาจุดที่ซ่อนของโจเจอทั้งสองเล่นซ่อนหากันอย่างสนุกสนานจนเริ่มมืดค่ำ เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านพีทบอกกับโจว่า โจครับเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะพรุ่งนี้มาเล่นกันอีกนะ โจยิ้มอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับพีท พี่สาวของโจมองดูฉากที่โจเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน และรู้สึกยินดีที่เห็นโจมีเพื่อนใหม่ และรู้ว่าแม้โจจะไม่สามารถมองเห็นเหมือนคนอื่นๆแต่เขาก็มีวิธีที่ทำให้ตัวเองสนุกกับการเล่นได้เช่นกัน จากวันนั้นไปโจกับพีทได้เล่นกันบ่อยๆทุกวันหลังเลิกเรียนทั้งสองเล่นซ่อนหากัน และสนุกกับการช่วยกันใช้เสียงและสัมผัสในการเล่นพีทเป็นเพื่อนที่ดีและคอยช่วยโจให้เรียนรู้โลกในแบบของเขาทุกครั้งที่โจได้เล่นเขารู้สึกว่าโลกนี้มีเสียงที่สวยงามและทุกอย่างสามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจ วันหนึ่งขณะที่โจนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นกับครอบครัวเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในหัวว่าทำไมชีวิตของฉันถึงเป็นแบบนี้ทำไมฉันถึงไม่สามารถมองเห็นโลกเหมือนคนอื่นแม้จะได้ยินเสียงนกที่ร้องเพลงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และได้สัมผัสโลกผ่านมือ และหูโจก็ยังรู้สึกว่า เขากำลังสูญเสียบางสิ่งที่คนอื่นมี แต่ในขณะนั้นพ่อของโจได้เข้ามานั่งข้างๆ และพูดกับโจด้วยน้ำเสียงอบอุ่นลูกจ๋าลูกไม่ได้ขาดอะไรไปหรอกนะลูกมีสิ่งที่พิเศษในตัวเองที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ โจหันไปมองพ่อและถามว่าพ่อครับพ่อหมายความว่าอะไร พ่อยิ้มและตอบว่าลูกมีความสามารถในการฟังเสียงจากหัวใจฟังเสียงของธรรมชาติที่คนอื่นๆอาจมองข้ามลูกสามารถรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวในแบบที่พ่อแม่หรือเพื่อนๆไม่สามารถสัมผัสได้ โจ้คิดตามคำพูดของพ่อและรู้สึกอุ่นใจขึ้นเขาเริ่มเชื่อว่า แม้จะไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆด้วยตาได้เขาก็ยังมีสิ่งที่คนอื่นไม่มี ในวันหนึ่งที่พ่อกับแม่พาโจไปเที่ยวทะเลโจได้สัมผัสกับลมทะเลที่เย็นสบายเสียงคลื่นที่ซัดสาด และกลิ่นของทะเลที่โชยมาถึงจมูกเขารู้สึกถึงพลังและความสงบของธรรมชาติแม้ว่าเขาจะไม่เห็นทะเลและท้องฟ้าแต่เขากลับรู้สึกได้ถึงความกว้างใหญ่ และความงดงามของมัน ในคืนนั้นโจ้นั่งอยู่บนเตียงและคิดถึงสิ่งที่พ่อบอกเขาตัดสินใจว่า เขาจะไม่ปล่อยให้ความท้าทายในการมองเห็นนอขัดขวางความฝันของตัวเองโจ้เริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาอยากทำในอนาคตเขามีความฝันที่จะเป็นนักเล่าเรื่อง และเล่าเรื่องราวที่เขาได้ยินได้สัมผัส และได้จินตนาการ พ่อครับผมอยากเป็นนักเล่าเรื่องโจพูดออกมาอย่างตั้งใจ พ่อมองโจด้วยความภูมิใจ และพูดว่าลูกเป็นคนที่มีจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์มากลูกสามารถเล่าเรื่องได้ด้วยหัวใจของตัวเอง และคนอื่นๆจะรักการฟังเรื่องราวของลูก โจรู้สึกดีใจ และมั่นใจมากขึ้นเขาเริ่มหมั่นฝึกฝนการเล่าเรื่องบางครั้ง เขาจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ และฝึกเล่าเรื่องให้พี่ดาวฟังพี่ดาวก็จะช่วยเขาแก้ไขเรื่องเล่า และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการพูดที่ทำให้เรื่องราวน่าสนใจขึ้น วันหนึ่งที่บ้านมีแขกมาเยี่ยมโจตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องที่เขาแต่งขึ้นเอง ให้พวกเขาฟังเขานั่งอยู่กลางห้อง และเริ่มเล่าเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นเกี่ยวกับการผจญภัยของสัตว์ป่า ในป่าลึกมีสัตว์หลายชนิดที่ต้องการหาทางรอดจากพายุใหญ่พวกมันต้องร่วมมือกัน และใช้ความสามารถพิเศษของแต่ละตัวเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆเสียงของโจ้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความตื่นเต้นทุกคนที่นั่งฟังพยักหน้า และตั้งใจฟังอย่างสนใจเมื่อจบเรื่องราวทุกคนก็ปรบมือให้โจ แม่ของโจยิ้มและบอกว่าลูกทำได้ดีมากนะโจ พี่เชื่อว่าลูกจะเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดในโลก โจรู้สึกภูมิใจ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเขาเริ่มตั้งเป้าหมายว่าจะเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังในที่ต่างๆ และบางครั้งก็คิดว่าจะไปตามงานเทศกาลหรืองานอีเวนต์เพื่อให้เขาได้เล่าเรื่องต่อหน้าคนหลายๆคน ตั้งแต่วันนั้นโจเริ่มตระหนักว่าการมองเห็นไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตการที่เขาสามารถสัมผัสสิ่งต่างๆ และมีจินตนาการที่ล้ำลึกทำให้เขาเห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไปโจตั้งใจที่จะเล่าเรื่องราวจากหัวใจของเขา และเชื่อว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้คนอื่นๆได้สัมผัสกับโลกที่เขาได้สัมผัสในแบบของตัวเอง วันหนึ่งโจได้รับข่าวดีจากโรงเรียนว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปเล่าเรื่องในงานเทศกาลวรรณกรรมของเมือง เพื่อโชว์ความสามารถในการเล่าเรื่องของเขาให้กับผู้ชมจากที่ต่างๆ โจรู้สึกดีใจมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวล เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เขาต้องยืนพูดต่อหน้าคนมากมายโจยังจำได้ดีว่าเมื่อเขาเป็นเด็กเขาเคยกลัวที่จะต้องยืนอยู่ต่อหน้าผู้คน เพราะเขากลัวว่าคนจะไม่เข้าใจหรือมองเขาด้วยสายตาที่แปลกๆเมื่อเขาเล่าเรื่องต่างๆ แต่ตอนนี้เมื่อเขาได้รับโอกาสที่จะเป็นตัวแทนโรงเรียนเขารู้ว่าเขาต้องกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองและคนอื่นเห็นว่าแม้เขาจะมองไม่เห็นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ในคืนก่อนงานเทศกาลโจนั่งอยู่ที่โต๊ะพร้อมกับแม่พ่อและพี่ดาวพวกเขานั่งอยู่ด้วยกัน และช่วยโจฝึกการเล่าเรื่องพ่อของโจยิ้มและพูดว่าลูกทำได้แน่ๆโจลูกมีความกล้าและความเชื่อในตัวเองแม่ของโจเอื้อมมือไปจับมือของโจและพูดว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราภูมิใจในตัวลูกเสมอลูกทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและใจที่รักในการเล่าเรื่อง โจยิ้มและรู้สึกถึงความอบอุ่นจากครอบครัวเขาเริ่มฝึกซ้อมการเล่าเรื่องอย่างตั้งใจโดยพี่ดาวช่วยบอกว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเพื่อให้ผู้ฟังได้คิดตามหรือเพิ่มเสียงเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับเรื่องเล่า วันงานมาถึงโจ้สวมชุดที่แม่เตรียมให้เขารู้สึกตื่นเต้น และตื่นตัวในเวลาเดียวกันแม้ว่าหัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้น และมือของเขาจะสั่นแต่เขาก็พยายามทำใจให้สงบเขาเดินขึ้นเวทีด้วยท่าทางที่มั่นใจแม้ไม่สามารถมองเห็นผู้ชมแต่เขารู้สึกได้ถึงการตั้งใจฟังของพวกเขา สวัสดีครับทุกท่านผมชื่อโจวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยในป่าลึกที่สัตว์ต่างๆต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะความท้าทายที่ใหญ่โต เสียงของโจเริ่มเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความตื่นเต้นทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะพาผู้ฟังไปสู่โลกแห่งการผจญภัยยอที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายในการเล่าเรื่องนั้นโจ้ใช้เสียงสูงต่ำและจังหวะที่มีพลังเพื่อทำให้เรื่องราวมีชีวิตชีวาแม้โจ้จะมองไม่เห็นแต่วิธีที่เขาถ่ายทอดเรื่องราวจากหัวใจทำให้ทุกคนที่ฟังรู้สึกถึงความรู้สึกและอารมณ์ของตัวละครในเรื่อง เมื่อจบการเล่าเรื่องทุกคนในห้องต่างปรบมือให้กับโจ้ด้วยเสียงที่ดัง และเต็มไปด้วยความประทับใจบางคนยังยิ้มและแสดงท่าทางยินดีที่ได้ฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและมีความหมาย โจยิ้มอย่างภูมิใจเมื่อเขาก้าวลงจากเวทีพ่อแม่ และพี่ดาวยืนรออยู่ข้างล่างพ่อของโจยิ้มและพูดว่าเราเป็นห่วงลูกมากเลยแต่ลูกทำได้ดีมากจริงๆแม่ของโจยิ้มและพูดว่าเราเห็นความกล้าหาญของลูกวันนี้โจลูกทำให้เราเห็นว่าเมื่อเรามีความเชื่อในตัวเองเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ โจรู้สึกเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาไม่เพียงแค่ได้ทำตามความฝันในการเล่าเรื่องแต่เขายังได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัวแต่มันคือการที่เราก้าวข้ามความกลัวนั้นไปและทำในสิ่งที่เรารัก หลังจากงานเทศกาลนั้นโจได้รับการยกย่องจากครู และเพื่อนๆสำหรับความกล้าหาญ และความสามารถในการเล่าเรื่องแม้จะมีอุปสรรคในการมองเห็นแต่โจสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและความรักจากครอบครัว จากวันนั้นไปโจยังคงตั้งใจฝึกฝน และพัฒนาทักษะการเล่าเรื่องของเขาต่อไป โดยไม่หยุดที่จะเชื่อว่าตัวเองสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ และในทุกๆครั้งที่โจเล่าเรื่องเขาจะสื่อสารด้วยหัวใจ และจินตนาการที่ไม่จำกัด ในช่วงเวลาหลายเดือนหลังจากงานเทศกาลวรรณกรรมโจเริ่มรับรู้ถึงความสำคัญของการเล่าเรื่องมากขึ้น เขาได้รับโอกาสในการเล่าเรื่องในหลายๆที่ทั้งในโรงเรียน และในงานต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้นทุกครั้งที่เขาได้ขึ้นเวทีเขารู้สึกถึงความภูมิใจในตัวเองและพลังในการเชื่อมโยงกับผู้ฟังแม้โจ้จะไม่สามารถมองเห็นโลกเหมือนคนอื่นแต่เขากลับสามารถสัมผัส และถ่ายทอดความรู้สึกจากโลกใบนี้ได้ผ่านการเล่าเรื่อง วันหนึ่งขณะที่โจ้นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านเขานั่งคิดถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต หลังจากที่ได้ทำตามความฝัน และได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมายเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตของฉันถึงมีความหมาย พ่อของโจ้เดินมานั่งข้างๆและถามว่าลูกกำลังคิดอะไรอยู่ โจ้หันไปมองพ่อและบอกว่าพ่อครับผมรู้สึกว่า ผมทำได้ทุกอย่างที่ผมตั้งใจแต่บางทีผมก็ยังไม่แน่ใจว่าชีวิตของผมมันมีความหมายจริงๆหรือไม่ พ่อยิ้มและตอบว่าลูกทำสิ่งที่ดีมากมายลูกทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยการเล่าเรื่อง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ลูกทำตามสิ่งที่รัก และเชื่อในตัวเองนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของลูกมีความหมาย โจ้คิดตามคำพูดของพ่อและรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจเขาเริ่มเข้าใจว่าความหมายของชีวิตไม่ได้มาจากการที่เราทำสิ่งที่โลกยอมรับหรือได้รับการยกย่องจากผู้อื่นแต่คือการทำสิ่งที่เรารัก และเชื่อว่า เราสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ วันหนึ่งในขณะที่โจ้กำลังนั่งอยู่บนม้า นั่งในสวนพี่ดาวเดินเข้ามานั่งข้างๆและพูดว่าโจ้วันนี้เรามีบางสิ่งอยากจะบอก โจ้หันไปมองพี่ดาวและถามว่าพี่ดาวครับมีอะไร พี่ดาวยิ้มและพูดว่าพี่คิดว่าโจ้ไม่ควรจะหยุดแค่การเล่าเรื่องที่เทศกาล หรือในโรงเรียนพี่เห็นว่าโจ้มีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆมากมายพี่อยากให้โจ้ลองคิดถึงการแบ่งปันเรื่องราวในรูปแบบใหม่ๆเช่นการทำหนังสือเล่าเรื่องหรือการทำการแสดงเพื่อให้คนอื่นได้สัมผัสกับเรื่องราวที่โจ้สร้างขึ้น โจ้รู้สึกทึ่งและเริ่มคิดตามคำแนะนำของพี่ดาวเขารู้ว่า แม้จะไม่สามารถมองเห็นภาพในหนังสือหรือภาพในเวทีการแสดงแต่เขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกและเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการถ่ายทอด วันหนึ่งหลังจากที่โจได้พูดคุยกับพ่อแม่ และพี่ดาวเกี่ยวกับความคิดนี้พวกเขาทุกคนเห็นด้วย และช่วยกันวางแผนว่าโจจะทำอะไรต่อไปพ่อของโจพูดว่า เราจะเริ่มจากการเขียนเรื่องราวของโจลงในหนังสือแล้วหาผู้ช่วยที่จะช่วยทำให้เรื่องราวของลูกกลายเป็นหนังสือจริงๆ โจเริ่มต้นการเขียนเรื่องราวจากหัวใจของเขาเขาเขียนถึงการผจญภัยในโลกของเขาการเรียนรู้จากชีวิต และการค้นพบความสำคัญของการแบ่งปัน และการช่วยเหลือผู้อื่นเขาใช้เวลาหลายเดือนในการเขียนและปรับปรุงเรื่องราวจนออกมาเป็นหนังสือเล่มแรกของเขา เมื่อหนังสือของโจเสร็จสมบูรณ์เขาตัดสินใจที่จะเปิดตัวในงานเลี้ยงของชุมชนที่เขาอาศัยอยู่เขานำหนังสือไปพร้อมกับพ่อแม่ และพี่ดาวเมื่อทุกคนมารวมตัวกันโจได้ยืนขึ้นบนเวทีและพูดว่า นี่คือเรื่องราวของชีวิตของผม ผมหวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเชื่อในตัวเอง และการทำในสิ่งที่รักถึงแม้ว่า เราจะมีข้อจำกัดในบางอย่างแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น และความกล้าเราก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อเขาพูดจบทุกคนในงานต่างปรบมือให้กับโจทุกคนรู้สึกได้ถึงความจริงใจ และพลังที่โจส่งผ่านไปในคำพูดและการเล่าเรื่องของเขา หลังจากนั้นหนังสือของโจได้รับการตีพิมพ์และถูกขายออกไปในหลายๆที่โจกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในชุมชน และเรื่องราวของเขาก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โจได้เรียนรู้ว่าความหมายของชีวิต ไม่ได้มาจากการมีความสมบูรณ์แบบหรือการมีทุกสิ่งที่คนอื่นมีแต่คือการที่เราทำสิ่งที่รัก และแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนรอบข้างโจค้นพบว่าการให้และการแบ่งปันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขามีความหมายที่สุด